ทรารมนะครับผู้ท่านประธาน CEO ท่านแสวงพิทักษ์เมธากุลนะครับผู้ถือป้ายนางสาวจันทราสมไผ่ล้อมนางสาววริยาสินกิตติกุลนะครับผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นายอภิวัฒน์พิลานางสาวกนกวรรณทองทิพย์ผู้อัญเชิญพานพุ่มนางสาวลดาวันสุรเกตนางสาวณัฐการสิรินัย เรียนเชิญท่านผอ.อนุสรณ์ครับ วงดุริยางค์จากโรงเรียน ผักแพรวิทยานะครับผักแพรวิทยาเลขานุการกลุ่มนายพระกินธรรมนูญโดย ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผักแพรวิทยา ขบวนที่3กำลังเคลื่อนผ่าน ข้างหน้าเลย ต้องขออนุญาตนะครับวันนี้ลืมหนึ่งขั้นตอนนะครับก็คือนักกีฬาอาวุโสหลังจากนี้ก็ขอเรียนเชิญตัวแทนจาก CEO ทุก CEO นะครับได้นำธงของท่านมาที่นักกีฬาอาวุโสด้วยนะครับต้องขอกราบประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ขบวนที่3กำลังเคลื่อนผ่านนะครับ เคารพประธานไปนะครับก็คือทักษิณกันทรารมนะครับ นักกีฬาอยู่ในชุดสีฟ้านักกีฬาอยู่ในชุดสีฟ้า ขบวนที่4นะครับจากฟากมูลกันทรารมนะครับฟากมูลกันทรารมนะครับ ขบวนที่4ภาคมูลกันทรารมประธานกลุ่มท่านผอ.ธีรวัฒน์ทองใสผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพึ่งมัทุรีประชาสรรค์นะครับเลขานุการกลุ่มผอ.สานิตคำวงนะครับผู้ถือป้ายดรัมเมเยอร์นางสาวอคัมสิริมีดีโรงเรียนประสานมิตรวิทยา นางสาวธัญกรวามโสภาโรงเรียนประสานมิตรวิทยาและนางสาวเยาวลักษณ์มีกุลโรงเรียนละทายวิทยานะครับได้รับความอนุเคราะห์วงเรียงจากโรงเรียนละทายวิทยานะครับท่านผู้บริการสุรคติทองคำนะครับให้ความอนุเคราะห์วงเรียง ผู้ถือป้ายฟากมูลกันทรารมนายสมนึกชาวสวนและนางสาวขวัญฤทัยทองคำนะครับผู้ถือป้ายสี่ รวมทั้งผู้ถือป้าย4ตำบลด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะผ่าน เคารพประธานไปนะครับกลุ่ม CEO ฟากมูลกันทรารมนะครับขบวนธงชาตินะครับขบวนธงชาติก็กำลังเคลื่อนผ่านท่านประธาน ตามด้วยขบวนธง สีเหลืองธงพปร นะครับธงพปรก็หมายถึงสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ธงสก นะครับสีฟ้าก็หมายถึง <coughs> สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ตามด้วยขบวนท่านผู้บริหารจาก CEO ฟากมูลกันทรารมซึ่งเรียกว่าเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้บริหารที่ มีจำนวนมากที่สุดนะครับใน 4 กลุ่มนี้นะครับ ชุดแรกนะครับเป็นขบวนนักกีฬาจากตำบลหนองแก้วหนองแวงนะครับผู้ถือป้ายได้แก่นางสาวสิรินภาผุดผายนะครับนำนักกีฬาในชุดสีชมพูจากตำบล หนองแก้วหนองแวงนะหนองแก้วหนองแวงนางสาวนงนุชดาประสงค์นะครับเป็นผู้ถือป้ายกำลังเคลื่อนผ่านท่านประธานไปนะครับ แล้วก็คุณครู BBL ด้วยนะครับกำลังเดินผ่านเคารพประธานไปคุณครู BBL <laughs> ในชุด เขียวบานเย็นนะครับคุณครู BBL ของเราวันนี้สร้างสีสันได้พอสมควรป้าทีโท <laughs> ท่านพอใจก็ปรบมือให้กับผู้แสดงของเรานะครับ ขบวนที่สองตำบลละทายตำบลละทายนะครับจาก ผู้ถือป้ายตำบลละทายนะครับซึ่งก็ได้แก่นางสาวปนัดดาอาทิเวชนะครับ ตามด้วยขบวน นักกีฬาจากตำบลละทายในชุดสีชมพูเช่นกันนะครับ สวยงามนะครับและก็เหมาะสมนะครับ เมืองน้อย ลำดับต่อไปขบวนที่3นะครับจากตำบลเมืองน้อยอีป่านะครับนางสาวสุกัญญาศรีเกษมนะครับ นำขบวนไปเลยถือป้ายนะครับในชุดเหลืองทองนะครับเหลืองอลามสวยงามมากนะครับนักกีฬาอยู่ในชุดสีชมพูเช่นกันวันนี้ฟากมูลกะว่าจะมาเอารางวัลใดรางวัลหนึ่งแน่นอนนะครับยกขบวนทีมมาเป็นพันๆ <laughs> ตามด้วยขบวนตำบลทามนะครับตำบลทามผู้ถือป้ายก็ได้แก่นางสาวสิรินภาผุดผายนะครับ ก็กำลังเคลื่อนผ่านท่านประธานและก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในวันนี้นะครับ ก็ <coughs> เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่นะครับจากตำบล บัวน้อยเป็นสุดท้ายขบวนสุดท้ายนะครับตำบลบัวน้อย นะครับ ขบวนนักกีฬาในชุดสีชมพูตำบลบัวน้อยนะครับ ผ่านท่านประธานไปแล้ว เสร็จสิ้นแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทุกขบวนนะครับที่ผ่านไปนะครับด้วยความ